โอ้ โห
แต่งรถครับ
มาเบิกเหล็กครับกล่องก่อน
นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงจะมาร้องให้ฟังใหม่บ๊ายบาย
รถแต่งรถครับ ยอดสำลีสุดยอด
เป็นไงเสื้อเท่หรือเปล่านี่
เฮ้ ไม่ได้แบบเดิมเหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันมีลายละ
อ่ะจริงเหรอ
อ้าวไหนๆก็ไหนๆละ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆอ่ะ
ในข้างใน
เพลงใหม่มีเพลงใหม่
โอเค
นี่
โอเค เฮ้ยไม่ได้เจอนานอย่างน้อยก็สักหมื่นละเพื่อน love เลย
อุ้ยขอโทษขอโทษลั่นลั่นลั่น
ซ่อมยัง คะกระเป๋า985
อันนี้รถใคร
รถผม
ไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินเพลงนะ
แป๊บหนึ่งบัก
ครับ กล่อง HKZ ครับคนใช้ดาจิครับ
ใช่ไหม ขาวขึ้นใช่ไหม เราก็ว่าขาวขึ้นนึกว่าคิดไปเอง
ซ่อมไหม
ใช่ เอาอะไรครับ
มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอเป็นเพียงแค่ข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคย
คะ ซ่อมเหรอ อ้าว นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณครับ
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม กอดฉันเอาไว้อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้ถึงแม้
เจ๊โคตรแสบเลยกิจกรรม
รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา นึกถึงปีนั้นที่อยู่ด้วยกันเปิดกล่องของขวัญที่เธอให้ฉัน
ซ่อมแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมให้เธอกอดฉันเอาไว้อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา
วิกกี้
นะ
ซ่อมรถ240 โล
ขึ้นไม่
มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากขอเธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกัน
ไม่มีกล่องครับ
985ค่ะ
เหมือนเคย
มีกล่องมีแก๊งไหม
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมให้เธอกอดฉันเอาไว้ Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา กลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me
ถั่วเคส ถั่วนะต่อไป
ฉันยังรอเธอตรงนี้
เรียบร้อย
เอาตังค์ไว้ครับ
โห20,000
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม
กระเป๋า 985 ค่ะมีกล่องมีแก๊งไหม
เธอ กอดฉันเอาไว้อีก
ไม่มีครับ
ครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคยรัก
850ค่ะ ใช้รถไหม
กัน Happy
ไม่เป็นไรครับ
จบแคป
birthday to me ฉัน
อะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ยังรอเธอตรงนี้เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา
โอเค เรียบร้อยค่ะ
หลี
Now,
หืม
กระเป๋า985ค่ะ
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม
กล่องมีแก๊งไหม ได้
จ่าโฮมครับ
เธอกอดฉันเอาไว้อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคย
985
จ่าโฮมครับจ่าโฮม
รัก กัน Happy birthday to me
เหล็ก 10 แท่งเท่ากับ
ฉันยังรอเธอตรงนี
400 เป็น้ 850
เส มอ
ก็กิฟอีก
ถึงแม้
450
รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับ มา
ค่ะ รับค่ะเส้นละ100
ขอบคุณ
ไม่
รับเยอะอยู่
ครับ
ชื่อเพื่อนมันชอบใช้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้อยค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
พี่อยากสักหน่อยละทิ้ง
ชอบไหมอ่ะอันเนี้ย
แปลว่าอะไรนั่งเอนจอยในศาลา
ครับ
ในกล่องมีแก๊งไหม
ไม่มีครับ
กระเป๋า1517 บีเอ็มรถใครครับ บีเอ็มรถของใครเอ่ย ฮัลโหล บีเอ็ม400รถของใครครับ
ของพี่ซ่อมได้
พี่กี้
ใช่ไหม
ในวันที่ความรักสองเรา
เปล่า
นั้นไปต่อ
โอเค
ไม่ไหว ในวันที่ใจของเธอเปลี่ยนผันไปไม่เหมือนก่อน
กล่องอะไร แล้วแต่คุณเลย
เราคงมาไกลได้เท่านี
นะ ถ้าไม่ ใช้ก็ได้
้ หากฉันไม่ได้อยู
ดีได้นานปะก่ว่าจะเปิด
ดูแลเหมือนวันก่อน
ได้หมด
ช่วยบอกได้ไหมว่าจะเข้มแข็ง
โอเค
หากฉันไม่ได้อยู
985
ข้างเธอดังวันวาน
เลยรับเลย ใครขายเหล็กฮัลโหลวัยรุ่นมานี่หน่อย
อ่านี่ครับ
อยากจะ ขอให้เธอได้เจอ
985
แต่คนที่แสนดี อย่าได้ไปเจอใครที่ทำร้ายหัวใจ
รวยเกินรวยเกิน
ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอ
กระเป๋า 985
ในวันที่ไม่มีฉันอยู่ ขอให้โลกใบนี้ไม่ทำร้ายเธอ ในวันที่ไม่มีฉันอยู่
เออ
จริงๆตอนนั้นก็ด
เรียบีร้อยค่ะ
จริงๆใจฉันไม่อยากเสียเธอไป แต่การเวลาใจร้ายเหลือเกิน
อ้าวไหนแล้ววะ
กระเป๋า 985
ที่นำพาเธอให้ไกลจากฉัน
กล่องมีแก๊งไหม
โอ้
กล่องโดนใจสดชื่นชื่นสดชื่น
อยา กจะขอให้เธอได้เจอ
กระเป๋า 1575 15
แต่คนที่แสนดี
17 พูดผิด 1517
อย่าได้ไปเจอใครที่ทำร้ายหัวใจ
ดวงใจสดชื่นนะ
No อยากเจอ ขอให้เธอได้เจอ
เรียบร้อย
แต่คนที่แสนดี อย่าเจอคนใจร้า
คะอะไรนะ
ยเกิน
ค่ะ ช่างไม่แน่ใจอ่ะ ลองถามช่างผู้ชายดูค่ะ เรื่องจูน เสื้อขาว ช่างเป็นนักศึกษา
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอให้โลกใบนี้ ทำร้ายเธอในวันที่ไม่มีฉัน
ช่างซ่อมจักรยานไม่เป็นน่ะ
ไฟซ่อมเหมือนมอไซค์
ใช่เหรอ
ถ้า ปิดปากช่างนี่มันใส่
ครับ ว่าไงอะ
วันนี้ประชุมสองทุ่ม นอนไวไวด้วยล่ะ
ให้อีกเพลงหนึ่งแล้วกันเมืองจะรีแล้ว
เดี๋ยวสวย
สวัสดีครับ
พี่ต๊อก ลูกปืนแตก ใช่
กระเป๋า 985
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม
กระเป๋า985 ค่ะ
เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย
กล่องมีแก๊งไหม
ก็ให้ฉันได้ลบมันได้ไหม
อะไรนะ
เอาหัวใจฉันเยียวยาให้เธอ
985 985
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา
ชื่ออะไรนะ
จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน
โอเค
ได้ไหม
เรียบร้อยค่ะ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งแล้วรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจ ที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวันที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ
เออ เอ้ย พี่มานี่ ไม่ได้จูนไม่ได้จูนพี่
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม
บอกใคร นะ
คะ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ
อยาก ให้ดูว่าจูนทำไมตอนแรกจูนแล้วมันเร็วอะทำไมตอนนี้มันช้าลง
เออ
รักและลืมทุกๆอย่าง
สักครู่นะเออมีใครว่างป่ะตอนนี้มาขับรถ
มองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งแล้วรู้ไว้ว่า
ใช่ใช่สุลต่านสี่ประตู
คนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อรักเธอ
เดี๋ยวบอกเขารอก่อนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ไม่มีวันทำเธอเสียใจ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ มองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อรักเธอไม่มีวันทำเธอ
กระเป๋า 985 ค่ะ
เสียใจ
กล่องมีแก๊งไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอต้อง
โอเคค่ะ
รถผมไอเจเตอร์หรอ
No, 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 no. Na, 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 na. Ooh, ooh. อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ
ใช่รถไหม
รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันด้วยหัวใจลองรักที่หัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อรักเธอไม่มีวันทำเธอ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
เสียใจ โอ้โห
แต่งรถครับ
มาเบิกเหล็กครับกล่องก่อน
ขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงจะมา
รถแต่งรถครับ
โอเค
ร้องให้ฟังใหม่บ๊ายบาย
จ้าสำลีสุดยอด
สองมีสองเคสเคสนอกสองเคสอะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ดูดิ เก็บตู้โคตรไวเลยอ่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ไปแล้วนะ
เจอกัน
เจอกัน
แต่ว่าพอไม่มีรอยสักอะ เด็กลงเยอะเลยอะ
เหรอดูเด็กใช่ไหมก็เด็กอยู่แล้วอะ
จาก50กว่าหรือประมาณ 49อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย สำลี
หยอกหยอก